ไปกับรถคู่ใจไปแล้วค่ะ มื้อนี้เล่นอยู่ทางอุดรเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้อยู่ภูเวียงบ่ไกลนะจ้ะ ยามมื้อ เมื่อวานนี้เพิ่นแวะเข้ามาแล้ว มาเอาส้มหมูส้มเนื้อไปให้เสี่ยนนท์ เมื่อคืนนี้หลังจากเลิกงานแล้วก็เลยแวะเข้ามานอนที่บ้านจ้ะ ตอนนี้เดินทางกลับไปทำงานแล้วจ้ะ อุดร ปลายทางที่อุดรจ้า เดี๋ยวหลังจากที่พ่อไปแล้ว
เอาตลอดเลย
นะคะ
รออะไร
หลังจากที่พี่มอดไปแล้วเดี๋ยวจะไปสอบถามน้องเต้ยว่า
นี่ไงโอ้โหในฝ่ามือ
คุยหยังกันเนาะ พ่อกับลูกเพิ่นสั่งหยังกันไว้
โอ้ยหยิบมา
เดี๋ยวสิไปถามน้องเต้ยพี่น้องจ้า
ไม่ได้เอา โอ้ยหยิบ
ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยจ้า เฮงๆรวยๆเด้อ เอาพี่น้องเขามาถามน้องเต้ยกันว่า พ่อพาเฮ็ดอีหยังเนี่ย ตั้งแต่ตื่นขึ้น สองคนพ่อกับลูก เพราะว่าเตยก็ไปซื้อของมาแล้ว บัดนี้ลูกค้าก็มารออยู่อั่นร้าน ก็เลยได้เฮ็ดกาแฟยาวเลยจ้ะ เพิ่งได้นั่งพักพี่น้อง เพิ่งได้กินข้าวจ้ะ ตั้งแต่มื้อเช้าเนี่ยจ้ะ น้องเต้ย เอามาถามน้องเต้ยกัน น้องเต้ยครับ สวัสดีครับ
อืม
เป็นหยังก็ได้เลิกเรียนเครื่องมือก็ว่ามื้อนี้ ไปเรียนแค่เครื่องมือเองพี่น้อง ทางโรงเรียนมีกิจกรรมหยังลูก
นั่น เป็นคล้ายๆกับการเข้าค่ายของเยาวชนทหาร
อ๋อ เข้าค่ายยุวชนทหารจ้ะพี่น้องก็เลย
เป็นแบบ
เอ่อ น้องเต้ยเป็นพี่เลี้ยงในการพ่อครัวเฮ็ดกับข้าวแม่นบ่
บ่
กับทีมเพื่อนแหม
บ่เป็นคนชิม
เป็นคนชิม <laughs> เพื่อนเป็นคนทำ เต้ยเป็นคนชิมจ้ะพี่น้อง เชฟ เชลชวนชิม เป็นคนชิมจ้ะ วันนี้พ่อพาเฮ็ดอันใดแหน่ ตื่นขึ้นมา มาฮอดบ้านแล้วอะ
อืม ก็ พายกซุ้มไม้ไปไว้ข้างห้องแล้วก็ยกอันหยังเกาะที่มันเป็นเหล็กไหม
อ๋อ ยกเตียงที่แม่เคยเก็บของกัน อ่า
เก็บถังผ้า
อ่า ใช่ใช่ใช่อันนั้นติพ่อพายกแต่
เออยกไปไว้ ครับผมยกไว้หม้องกอไผ่หม้องนั้นครับแล้วก็ไม้ยกเยกมั้ย
อ่า
แม่นบ่แม่นไม้ยกเยก
แม่นแม่นแม่น เอาแม่ลืมติดไมค์ให้บักหล่า ไมค์ไวเลสแม่อยู่ไสวะ เอาบ่เป็นหยัง
อยู่ในห้องก่อน
อ่ะ ชัดอยู่ดอก ชัดอยู่ดอกมั้ง เนาะพี่น้อง
เสียงแต่น้อยอะ
อ่ะ น้องเต้ยต้องเว้าเสียงดังกว่านี้เด้อ เว้าเสียงดังคือแม่จั่งซี้แหม
<coughs>
<laughs> เขาเป็นคนเว้าเสียงค่อยน่ะพี่น้องน้องเต้ยน่ะ
เป็นคนบ่ค่อยเว้าดังครับ
เสียงใหญ่ๆสิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าพ่อเขาพาเฮ็ดอีหยังไว้ไว้แล้วเพราะว่าเตยบ่ทันได้ย่างไปเลยจ้ะตั้งแต่หลังจากที่เตยไปซื้อของมาแล้ว ให้ยายหนุ่ยหัวล้านเอาของใส่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็โทรมาสั่งอั่นกาแฟสั่งหยังเตยก็เลยยืนยาวเลยค่ะหาพาข้าวแล้วบ่ทันได้กินข้าวเพิ่งสิได้นั่งกินข้าวเมื่อกี้น่ะพี่น้องจ๋า แล้วมื้อนี้พ่อก่อนพ่อสิไปพ่อสั่งอีหยัง
แล้วมีเก็บ ใบไม้ซุมมื้อนั้นครับ ใบ
ใส่
ใบไม้กอไผ่ที่หล่นเหี่ยครับ แล้วก็ รดน้ำต้นไม้
อ๋อเดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอ่อหม้องนี้เตี๋ยเก็บเชือกเก็บหยังนำหมู่นี้นำแม่นบ่
เอาแล้วเก็บเชือกนี่นำ
อ๋อ มีหยังแหน่ก็เก็บใบไผ่
เก็บใบไผ่
กับ
รดน้ำต้นไม้แล้วก็เก็บเชือกอยู่หม้องนี้
รดน้ำต้นไม้
เก็บขยะนำ
อ๋อเก็บขยะส่วนที่ยังยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งว่า พ่อเขาพาเฮ็ดอีหยังแหน่ไปพี่น้องไป จ้ะ อ๋อเก พี่น้องสังเกตเห็นหม้องนี้บ่ค่ะตรงนี้บ่ว่างเปล่า แต่ก่อนนี่เป็น อีหยังพี่น้องเป็นจอหนังเก็บจอหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ เหล็กเอาวางไว้นี่ นี่ค่ะโค้งหนัง โค้งจอหนัง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าพ่อเขาพาเฮ็ดหยังโอ้นี่เด้สิให้เก็บอันนี้ เก็บแผ่นนี้ อ๋อยกเก้า เก้าอี้โยกตัวนี้มานี่ ไว้นั่งเล่น นี่ค่ะ เก้าอี้โยกใต้ร่มไผ่ อ่า ยกเตียง ตัวนี้มาไว้นี่ ไว้นอนเล่นนั่งเล่น ห่วย ก็ดีตัวเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันเป็นห่มอยู่บนมือแล้วจ้ะยี่โมงเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องเตยมาเก็บนี่ตีที่พ่อบอกว่าให้เก็บขยะตรงนี้นะมีอีกตีลูก อ่าเดี๋ยวจะได้เก็บตรงนี้น้ำด้วยครับเนี่ย อ๋อ ตรงตรงนั้นเตยเอาขวดไปกองไว้ด้วยพี่น้องเตยเก็บขวดกองไว้ กับใบไผ่ที่เขาที่ได้ไม่เก็บค่ะ เอาคือดีแท้พี่น้องมาเด้อนอนเว้น พี่น้องจ๋ามานอนเว้นบัดที่น่ะ เนี่ย โอ้คือดีแท้ แล้วก็ กิ่งไม้ตรงนั้นเตยจะได้เก็บออก มาเผามาทำความสะอาดแล้วพี่น้อง อึ๊บ ห่วยคือดีแท้แม่แม่คือแม่สิบ่หักเตี่ย
หัวแต่ถาม บ่ฮักดอกมั้ง
บ่หักดอก อิหยังหักโอ้บ่ บ่หักดอก
บ่ฮักดอก บ่ฮักดอก
บ่พอแล้วแม่บ่ใส่แล้วไวเลสแม่ได้แล้ว
ใส่ใส่ใส่
โอ้น้องเต้ยใส่แต่
บ่ให้ทั้งแม่ทั้งเต้ยใส่จั่งชัด
โอ้ยพอแล้ว
ใส่ไปเถอะ
มันชัดแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเอามาใส่ไวเลสกันพี่น้อง
ใส่
<laughs> คลิปนี้คลิปนี้บ่ได้ใส่ดอกไวเลสพอแล้วจบ <laughs> เอามันบ่ได้ชาร์จแบตเด้อล่ะบักหลาต้องเอาไปชาร์จแบตก่อน ครับนี่ตัวชาร์จแบตนี่แบตมันเบิดนี่
นี่ตัวนี้ก็มีหม้องชาร์จ
จ้าต้องชาร์จแบตก่อน
ชาร์จ
บ่ตรงนี้มันชาร์จอยู่ในเครื่องมันเองเนี่ย หันหันทางนี้ลงมันจะมีตัวชาร์จอยู่ข้างล่างฐานชาร์จข้างล่าง
นั่นอะไร
ค่ะพี่น้อง นี่ละอันที่เขาเฮ็ดกับพ่อเขาก่อนพ่อสิไปเฮ็ดงาน ก่อนเราสิกลับอุดรจ้ะ เฮ็ดหม่องให้นั่ง เล่น ใต้ห่มไผ่จ้ะเย็นๆ มาเดินนอนเว้นจ้ะพี่น้องจ้ะเอาคลิปนี้บ่มีอย่างไรค่ะ
ใช้รายใดนี่
มาเบิ่งแค่ให้พี่น้องเบิ่งว่าพี่มอดพาเฮ็ดอันใดแหน่กับลูกกับเต้าเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังแหน่ แต่ค่อยพบกันคลิปใหม่นะจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า